อ้าวเล่นได้แล้วเหรอ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ ฮะอันนี้คือผมกดเดินหน้าแล้วมันจะถอยหลังผมกดถอยหลังแล้วมันก็เดินหน้าผมกดซ้ายมันเดินไปขวาผมกดขวามันเดินไปซ้ายโอ้โห ลีชิต มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย อะตั้งอะไรได้ไหมตั้งไม่ได้ด้วย เกมบ้าอะไรเนี่ย โอเคโอเคอะ ออกจากที่นี่กดอะไรกดยังไง เดินออกไปได้โอ้โห สว่างโจ้งโล่งโล่งโจ้ง ตอนนี้คือผมกดเดินถอยหลังอยู่นะครับเกมนี้ทำไมอยู่ดีๆต้องกดถอยหลังถึงจะเดินหน้ากดเดินหน้าถึงจะถอยหลังสลับหมดเลยนะ ว้ายมืดจืดตื้อเลย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ย่อได้ไหมย่อก็ไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าเห็นผมอยู่ดีๆเดินหน้าถอยหลังผิดแปลกๆนี่ก็คือรู้เลยนะครับว่าผมกดผิด มืดเกิน มีเสียงน้ำหยดตรงนี้ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันมืดเกินไปอ่ะ เราสามารถหยิบได้ไหมหยิบอันนี้ขึ้นมาอ่ะ มีเสียงดนตรีที่ไม่ดีเท่าไหร่ กำลังถูกเล่น มีเสียงดนตรีที่ไม่ดีเท่าไหร่กำลังถูกเล่นอยู่ เอา ตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับผมเดินได้ปกติแล้ว เอ้าคืออะไรอ่ะ เราอยู่ในบ้านที่อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ มีประตูที่บอกว่าให้ยิงด้วยนะ แต่เราไม่มีปืน มีปืนจะยิงได้ยังไงอุ้ยวิ่งได้ด้วยครับ ระบบวิ่ง เป็นระบบที่ไม่ดีเปิดไฟ อันนี้คือเปิดไฟหรือยัง นี่คือเราเปิดไฟแล้วนะ คราวนี้เมื่อกี้ทำไม ตรงนี้มันจะเป็นไม้กางเขนนะครับ ใครจับเรามาไว้ที่นี่เนี่ย อันนี้หมุนได้ไหมหมุนได้ แต่หมุนทำไม หมุนไปก่อน หมุนแล้ว หมุนแล้วประตูเปิด ได้ปืนแล้ว กลับก่อน อุ้ยภาพมันสวยมากเลยนะเกมเนี้ย เกมนี้ภาพมันสวยไหม เข้าไปในนี้ เอ้า ดูสิ ในนี้มีอะไร ในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ แสดงว่าต้องออกมาจากตรงนี้แหละ การที่มีปืนอยู่ในเกมผีนั้น มันไม่ได้ช่วยฉันรู้สึก ปลอดภัยเลยสักนิดเดียว ใครอะ นั่นคือใครอะ อันนี้ต้องเข้าไปไหมเนี่ย close close ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ย ประตูเปิด อย่าเด้อ ใคร มีปืนนะเว้ย ตามไฟก่อนไปแล้วกัน ฉันมีปืนนะ แกอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าโผล่มานะ แกอาจจะตายก็ได้ ประตูปิดอีกแล้ว นี่ไอ้ ใครอะ ฉันมีปืนนะ นี่ฉันขู่แกแล้วนะ ไปไหนดีเนี่ย มืดๆแบบนี้เดินถอยหลังเข้าก็ได้วะ อ้าว ทางตัน อย่านะ โอ้ยแต่มันมีประตูหนึ่งที่เปิดไว้แล้วนี่ อ๋อ ห้องนี้ เอาละ ควรปิดประตูดีไหมเนี่ย ขอสำรวจหน่อยนะ มีไม้ ที่ทำเหมือนเป็นแบบ ไม้กางเขนนะครับ แต่ว่าทำไว้ทำไมอ่ะ เอ๊บ มีปืนนะ ไม่ว่าแกจะเป็นใคร ฉันมีปืน แกรู้ใช่ไหมว่า แกสามารถตายได้แหละถ้าแกจู่ๆโผล่มาแบบนี้ วิ่งก่อนดีกว่า กดได้ไหม กดไม่ได้ ตุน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 สวัสดีครับมาใหม่ครับสวัสดีครับ ที่เอ้ยทำไมมันเดินยากจังเลยอ่ะ เอาละห้องนี้แหละ เฮ้ยนี่ไงไฟอ้าวโหเรียบร้อย ไอเราก็หาตั้งนาน เอาละต่อจากนี้ครับเรามีไฟฉายแล้ว ทุกโอ้โห ทุกอย่างจะ ดูง่ายขึ้น แล้วก็ดูดีขึ้น โอ้ที่ผ่านมาเราเดินผ่านอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ <laughs> กูจะตายไปเนี่ย ช็อตเมื่อกี้สุดจริงช็อตเมื่อกี้สุดจริง of the year ของวันของปีนี้เลยเนี่ย ยังไม่มีฉากไหนแบบเกินฉากนี้เลยบอกให้ เอา ค้างเลยค้างเลย เมื่อกี้แม่งโคตรน่ากลัวเลย ไม่ยอม จะมาจับสแกร์กูแบบนี้ไม่ได้ ไม่ยอม ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่แอบนะ ถ้าใช้แอบได้ก็ดี แต่แอบไม่ได้ ก็ดี ทางนี้ มีเสียงลมหายใจอยู่นะครับ แต่เราควรจะไปไหม ยิงตรงนี้ ยิงตรงนี้อ่ะ เช็คดูในห้องนี้ก่อนนะ ห้องนี้ดูปลอดภัย ในระดับหนึ่ง แต่ใครมันวิ่งลงมาวะเมื่อกี้ บอกให้รู้ไว้นะว่าฉันยังคงมีปืนอยู่ กุญแจครับ ว้า อะไรวะ เอากูตายเลยเหรอ น่ากลัวเกิน ทำได้ไงวะ ใจจะวาย retry เฮ้ยเกมนี้มันน่ากลัวเกินไปป่ะ ถึงไหนเนี่ย เปิดฝั่งนี้ก่อนละกัน เปลี่ยนใจแล้ว เปิดฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้น่าจะปลอดภัยกว่า อ้าวต้องเปิดอีกเหรอ เหมือนว้าย เฮ้ย ไอ้นี่เหรอที่ทำร้ายเราอ่ะ อุ้ย แล้วเรารอบที่แล้วเราเดินผ่านไปได้ยังไงวะ ขอสำรวจก่อนแล้วกันว่ามันมีที่แอบอะไรไหม มันก็ดูจะไม่มีที่แอบนะ รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า กุญแจนี้ใช้ทำอะไรอ่ะ ขายได้แล้ว เกินไปข้อหาทำให้ตกใจหนึ่งนัด เมื่อกี้ใส่สุดด้วยอะแบบว่า <laughs> ยิงหมดแม็กอะ เอาละครับประตูนี้ อ๋อดันเข้าได้นี่ <laughs> ตกใจหมดเลย มันมาแน่มันเอากูแน่ นี่นี่นี่ นี่ โดนตีหายไปอีกแล้ว ดูได้เนาะโอเค กูวิ่ง กูวิ่ง แอบก่อน ว่าไงว่ากัน หาที่ปลอดภัย เสียงอะไร เสียงอะไร ดูแล้วมันอาจจะไม่ใช่ตัวเดิมก็ได้นะ ใครอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยตัวแป๊บเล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 ยวิ่งวิ่งวิ่งว้ายมันมีสองตัว เราจะรอดยังไงอะ เราต้องซ่อนยังไงหรือเราต้องสู้ เกมหยุดที่ตรงไหนโอ้โหต้องยิงไอ้ตัวนั้นใหม่ โอเคเดี๋ยวเรา จัดการ ตายไหมตายตาย โอ้นึกว่ามันจะไม่ตายนะ โอ้น่ากลัวจังมันมีอีกตัวหนึ่งถูกปะ แต่ไอตัวใหญ่นี่มัน เฮ้ยมันเป็นจริงๆแล้วเขา ก็คือมนุษย์ใส่หน้ากากเหมือนกันนี่ถูกไหม เขาเป็นใครอ่ะ ประตูปิดอยู่ โอเคมันจะต้องไม่มีแค่ผู้ชายคนนี้คนเดียวแน่นอน เราต้องไปต่อ ประตูเปิดแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเหลืออีกแค่ตัวเดียว มาสองตัวมันมาสองตัว แล้วไอ้ตัวนั้นไม่ใช่เหรอ ทำไมมันมีสามแล้ววะ ไม่เข้าใจเลย อยู่ไหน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  กูกดหมดแม็กเลยเพื่อมึงเลยกูบอกให้ โห ก็มาดิ เมื่อกี้เล่นเราไว้เยอะมากเลยนะครับ มันมีกี่ตัวอันนี้เราไม่รู้แล้วนะแต่ว่ามันมีเยอะ มีเยอะแน่นอน ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ ผมว่ามันมาแน่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองกลับไปจุดนี้ก่อนเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันเหมือนมันมีเนี่ยมันมีอันนี้อยู่ไม่รู้เปิดได้หรือเปล่านี่ไงเปิดได้ด้วย เปิดเพื่อ อุตส่าห์ไปหยิบกุญแจมา นี่อาจจะเป็นที่ซ่อนก็ได้นะ แล้วเราไล่เคลียร์แบบตัวเก่าก่อนได้ไหมก่อนที่เราจะไปสู้กับตัวใหม่ แบบไล่เคลียร์ตัวฝั่งนี้ก่อน เนี่ยมันต้องอยู่ในตู้แน่ๆเลยว่ะ นี่เปิดก่อนเปิดก่อน มา รอบนี้ ผมจะสู้กับตัวนั้นเลยนะครับไม่ว่ายังไงผมจะไม่หนีแล้ว ตายแล้วมันตายแล้วนะ ก็เหลือแค่ตัวข้างหลังนะครับ ตายแล้วเหมือนกัน เคลียร์แล้ว2ตัว มีอีกมีอีก มีอีก มีอีกโอ้โห3ตัวเลยรอบนี้ เปิดเลย กูจัว เอาละ เอาละ นอนกองกันเลยนะมีไฟฉายกันทุกตัวเลยนะพวกเองอะ ฮะ ประตูอันไหนที่เราเพิ่งเปิด ประตูไหนที่เราเพิ่งเปิดประตูนี้เหรอ ไม่ประตูนี้ประตูนี้ที่เราเพิ่งเปิด โอ้ยประตูทางออกทางออกทางออกจริงหรือทางออกหลอก เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามาเอาไมเคิลแจ็คสันเอา หลบไป ไป มันมาแล้ว เอา โอ้ยมันไม่เป็นไรเลย มันไม่เป็นไรเลย เอาอุ้ย แล้วมันก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับเฮ้ย Deppart Prototype คือมันสนุกมากทั้งที่มันไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยนะ รู้แค่ว่าในตอนนี้เนี่ยคือเกมมัน น่าจะเป็น demo แหละ เดาว่าน่าจะเป็น demo นะ หรือว่าเอามาให้ลองเล่นก่อน แต่ว่าสนุกมากๆเลยนะครับ คือภาพเขาสวยดีแล้วก็แบบหลอนมาก คือเอา jump scare ผมไปแบบว่า อันนี้ top เลยนะ